ป๊ามีอะไรแปลกๆทำให้ FC ดูไหม
แปลกๆเหรอ
ใช่
เอาเค้กส้มไหม
โอ้
เค้กส้มมันไม่แปลกหรอกแต่วิธีของป๊าเนี่ยมันแปลก
เหรอ
FC ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวป๊าจะทำให้ดูแล้วอร่อยด้วยขายดีด้วยนะ
ทำยังไง โอ้
แปลกๆไม่เคยเห็นหรอก FC ส่วนน้อยที่จะเคยเห็นป้าว่าส่วนเกิน 90% อ่ะไม่เคยเห็นเดี๋ยวป๊าทำให้ดู
ไป
ทำง่ายๆเองอร่อยโอเคนะไปทำ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวเราทำไส้ส้มก่อนนะส้มเราไม่ได้ซื้อเขานะเราทำเองนะไส้ส้มถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเรียกว่า
โอ้
curd มันเป็นไส้ส้มไม่ใส่แป้งกวนไส้นะมันเป็นศาสตร์การทำส้มที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว high class สุดนะเอาก็มีน้ำส้มใส่ลงไปน้ำส้มนะน้ำส้มอย่างเข้มข้นเลยนะอย่างเข้มข้นเลยนะแล้วก็น้ำตาล เนยใส่อะไรก่อนอะไรหลังก็ได้ไม่มีปัญหากวนให้เดือดไข่นะดูนะไปเราไปตั้งเตาเดี๋ยวอันนี้ให้หมดเลยไปขึ้นเตาคนก่อนคนให้ไข่แตกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันโดนร้อนแล้วไข่มันเป็นก้อนๆคนให้มันเข้ากันก่อนเนยไม่ละลายช่างมันอันนี้เขาเรียก curd นะ orange curd แล้วมันก็ดัดแปลงได้เป็น lemon curd ก็ได้คือมะนาว curd มะนาวเสาวรสก็ได้สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ได้หมดเลยสุดถ้าใครมีสูตรนี้นะไปดัดแปลงได้เยอะมากเลยผลไม้ในโลกนี้ได้หมด ป๊าจะกวนแล้วนะ
หมดเลย
จะไปกวนไฟแล้วนะเอาแค่เอา800พอเดี๋ยวมันไหม้ซะ
ไหนเราคนให้เนยละลายอ่ะ
เดี๋ยวเนยละลายแล้วเราต้องคนจนเดือดเลยสิไม่เดือดมันก็บูดเลย
โอเค
ต้องให้มันเดือดเลยไม่เดือดเดี๋ยวมันบูดเนี่ยมันเริ่มร้อนแล้วนะเนยเริ่มละลายแล้วเห็นไหม พยายามดึงกะละมังให้มันหมุนตลอดเวลาจะได้ไม่ไหม้แส้ป้าก็จะดันแส้ไปแล้วก็ดึงกะละมังเห็นไหมเนยละลายหมดแล้วนะเริ่มเนียนแล้วเห็นไหมเดี๋ยวมันจะเหนียวเหนียวนะอันนี้สูตรเดียวกับไส้ส้มแหละไส้ส้มที่เคยทำไปไส้ส้มที่ทำโลส้มอ่ะเหมือนกันสูตรเดียวกันเขาเรียก orange curd บางคนส่งการบ้านมาแล้วนะไปเดาสูตรเอาแล้วก็ส่งการบ้านมาบอกอร่อยจังเลยป้าแล้วเนียนสวยด้วยเดี๋ยวยังไม่เดือด
อย่าง
ป้าเพิ่มเป็น1,000แล้ว
นี้ให้มันเดือดเลย
ไม่จำเป็นต้องทำ800ก่อนแล้วค่อยพันนะป้ากลัวมันไหม้ป้าเลยเอาแค่800ทีนี้มันช้าเกินแล้วก็ป้าก็เลยเร่งมันเดี๋ยวมันเดือดแล้วโอเคมันจะเกาะเป็นก้อนๆมันจะเนียนเลยไม่ต้องใส่แป้งกวนไส้นะอันนี้เป็นศาสตร์การทำ curd ที่ high class สุดแล้วฝรั่งเขาทำอย่างเงี้ยต่างประเทศเขาก็ทำอย่างเงี้ยในประเทศก็ทำอย่างนี้แหละรอจนมันเดือดเนาะ
วันนี้เราทำเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
วันนี้เราทำเป็นอะไรเนี่ย
ทำเป็นเค้กเดี๋ยวไปทำเป็นเค้กปุ้นไม่เคยเห็นหรอก
จริงอะ
FC ส่วนใหญ่ก็จะไม่เคยเห็นเลยเกินกว่า 90% นะไม่เคยเห็นถ้าถามว่าจะ 100% ไหมก็เกือบมาแหละเพราะว่าไม่มีใครทำมีแต่ป๊าป๊าทำคนเดียวป๊าป๊าทำตอนอยู่โรงแรมแล้วป๊าป๊าก็มาทำขายเอาเดือดยัง
เริ่มเดือดแล้ว เดือดแล้ว
เดือดแล้วนะทีนี้ไม่บูดง่ายแล้วนะไม่ต้องไปตุ๋นนะเสียเวลาเนี่ยแป๊บเดียวเอาปอเอามือออกแล้วปุ้นเอามือออกเอาวางตรงนี้เสร็จแล้วหอมไหม
กลิ่นหอมมากเลย
อ่ะพอแล้วนะทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ต่อไปเราตีแยมโลคนงงไหมว่าเอาแยมโลไปทำเค้กอย่าเพิ่งงงนะเดี๋ยวป้าทำให้ดูไข่ใส่ไปนะมันมีไข่นะมีน้ำตาลโอเวอร์เลตน้ำนมน้ำกับนมแล้วก็เกลือแล้วก็แป้งป้าไม่ร่อนแป้งนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะจมไข่ละ ใส่ลงไปให้หมดเลยทุกอย่างรวมกันแป้งใส่ไปตีแล้ววันนี้ใช้นี่ตีนะไข่นะตีไข่ใช้นี่ตีเบอร์อะไร FC จำได้ไหม
ตีเบอร์แรงสุด
เบอร์แรงสุดนะถ้าเป็นไข่นะแต่ถ้าเป็นเครื่องนี้เครื่องป้าตีแค่เบอร์2ครึ่งพอนะแต่อย่าเพิ่งเบอร์2ครึ่งนะเพราะอะไร
เดี๋ยวมันจะแป้งมันจะฟุ้ง
แป้งมันจะฟุ้งเราตีช้าๆก่อนตีช้าๆก่อนค่อยๆเร่งไปเดี๋ยวมันฟุ้งเบอร์2ครึ่งนะ
นี่เป็นเบอร์2ครึ่งแล้ว
ยังนี่
คุยก่อน
บอก FC ก่อนนะมีคนถามมาเยอะนะทำไมเค้กเป็นไตเพราะอะไรรู้ไหมกวาดนี่ไม่เกลี้ยงนี่
ผม ข้างหม้อ
มันติดอยู่ข้างหม้อเห็นไหมต้องขูดให้เกลี้ยงขูดให้เกลี้ยงเลยอย่าให้เหลืออะไรเลยถ้าคุณไม่ขูดให้เกลี้ยงนะรับรองเค้กเป็นไตหมดโดยเฉพาะก้นหม้อนี่ต้องขูดให้เกลี้ยงเลยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งแป้งเราไม่ได้ร่อนใช่ไหมถ้าร่อนไปมันก็แบบป๊าก็ว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วมันไปจมน้ำแล้วล่ะเราก็ใช้การกวาดอย่างเงี้ยให้มันมารวมกับส่วนผสมให้ดีที่สุดอย่าไปปล่อยให้มันเป็นไตก้นหม้อก้นหม้อนี่สำคัญนะเอาเสร็จแล้วล่ะต่อจากนี้ไปป๊าก็ตีเบอร์2ครึ่งเลยลุยเลยตะกี้เบอร์1ก็ตีแค่แป๊บเดียวเองนะไม่ต้องตั้งเวลาเอาจะตีแล้วนะตี2ครึ่งเลยแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออะไร
ยกหม้อ
ยกหม้อขึ้นมาเพราะมันตีแค่นิดเดียวเอง
ปลาขายเครื่องขายคอร์สบ้างเลยว่ะ
ขายคอร์สเหรอก็ป๊ามี12คอร์สอะเนาะก็ add ไลน์ป๊ามาแล้วจะป๊าจะส่งให้ว่า12คอร์สมีอะไรบ้างแล้วมาเรียนขนมป๊าอร่อยทุกคอร์สแล้วเทคนิคเยอะใครไม่มาเรียนจะไม่รู้เทคนิคนะบางอย่างมันจำเป็นต้องใช้เทคนิคในการทำขนมนะแล้วมันจะง่ายถ้าเรารู้ในสิ่งที่มันถูกต้องมันจะง่ายเหมือนการตีไข่ป๊าตีไข่หรือตีเค้กหรือตีไข่ขาวอย่างเดียวคนไปเรียนแบบตีบอกตั้งอันนี้มาหนูทำมือแรงไม่เสียเลยตั้งแต่ดูป๊ามาบางคนทำไปขายนะเยอะมากเลยนะที่คนเข้ามาขอบคุณอ่ะก็ยังป๊าก็ยังขอบคุณคนที่เข้ามาขอบคุณว่าป๊าบอก <laughs> ป๊าจะได้รู้จะได้มีกำลังใจว่าโอเคเขาไปได้ดีเขาทำได้ขนมได้ดีเพราะว่าเขาดูคลิปเราอย่างน้อยมันก็ทำให้มีกำลังใจในการทำงานเนาะก็ขอบคุณที่ทุกคนที่แจ้งข่าวมา
ไหนดูไข่หน่อยโอ้โห
ขึ้นแล้วเห็นไหม
<laughs> คุยแป๊บเดียวเองแหละ
แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ววันนี้เราจะทำเค้กโดยใช้แยมโลทำนะ
โอ้มันเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเห็นแล้วจะงงไม่เคยเห็นหรอก
โอ้ ถ้าปุ้นไม่เคยเห็นแล้วใครจะเคยเห็นนะ
ใช่ปุ้นยังเด็กอยู่เลยตอนป๊าป๊าทำขายอ่ะป๊าป๊าทำขายนะคืนนึงหลายอันนะปุ้นเพิ่งมาโตเมื่อปี2ปีนี้เอง
โอ้ดูดิป๋าดูดิฟูมากเลย
เราตีแค่ไม่ถึง2นาทีดูได้ฟูแล้วเห็นไหมปล่อยมั่งยกมั่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องยกคาไว้หรอกเพราะมันเยอะนี่แค่ถาดเดียวเองนะเยมโลถาดเดียวนะครึ่งหม้อ
ใช่ โอ้ยำโลถาดเดียวเองอะ
หม้อนี้ตีได้เยมโล2ถาด
ปลาแบบนี้ได้ยังเนี่ย
จริงๆแล้วอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราต้องตีอีกสักพักหนึ่งให้มันทรงตัวก่อน
นี่
เข้าใจไหมตอนนี้มันได้แล้วแต่มันยุบง่ายเราตีอีกแป๊บหนึ่งใช้เวลายังไม่ถึง5นาทีเลยเห็นไหม
ใช่โอ้ปลาแบบนี้ได้แล้วมั้งเนี่ย
ได้แล้วล่ะเอาป๊าปิดแล้วนะ
เห็นเลย
นี่แยมโลต้องตีให้ได้แบบนี้เข้าใจไหมไม่หยดไม่ย้อยเลยเห็นไหม
มันจะไม่เหลวลงไป
โอเคมันไม่เหลวนะโอเคป๊าใส่ ดูให้หมดป๊าล้างมือแล้วนะ
เมื่อกี้ขยกหม้อปลาก็ไปล้างมือแล้ว
เอาวางไว้ตรงนี้ป๊าคุยนี่ก่อนคนมันก่อนเผื่อมันมีเศษสิ่งเหลือใช้เศษนิดเศษหน่อยมันจะได้แตกตัวไม่เป็นก้อนไม่เป็นเม็ดเทลงพิมพ์แล้วนะเทลงถาดแล้วนะเดี๋ยวจะปาดแล้วนะก็ใช้กระดาษไขจะใช้แผ่นซิลิโคนก็ได้นะแล้วแต่ถนัดป๊าไปล้างมือก่อนเดี๋ยวถ่ายยาวเลย
โอ้มาแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
spatula ปาดแล้วนะอย่างเงี้ยง่ายรู้ไหมเดี๋ยวเวลาแยมโรมันสุกมันจะหดมันจะหดเข้ามากระดาษมันจะหดเข้ามามันจะพากระดาษหดดูง่าย
ป้าไปได้ไอเดียทำขนมนี่มาจาก
ฮะ
ป้าไปได้ไอเดียทำ
ป๊าเคยทำอยู่โรงแรมแต่มันเป็นเค้กอีกชนิดหนึ่งแล้วทีนี้ป๊านึกออกป๊าก็มาทำขายเพราะว่าคนไทยไม่เคยเห็นนะเวลาเราไปขายเรามักจะขายดีกว่าคนอื่นเขาตรงที่ว่าของแปลกๆเรามีเยอะของแปลกๆอ่ะคนไม่ค่อยได้เห็นอย่างเค้กตัวเนี้ยมันเป็นเค้กแนวตั้งเดี๋ยวจะรู้ว่าอะไรคือเค้กแนวตั้งธรรมดาเค้กมันเป็นชั้นนอนสามชั้นใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นแนวตั้งมันเป็นแนวตั้งหาดูยากสมัยก่อนมันก็มีแต่แค่ตามในโรงแรมเท่านั้นเองแต่ก็ไม่มีโรงแรมไหนทำเยอะนะไม่เหมือนป๊านะป๊าทำเยอะอ้าวพอแล้วไปอบได้แล้ว
เอ
อบแล้วนะป๊าอบไฟอยู่ที่210บนล่าง210แยมโรมันใช้ไฟแรงมากนะ ขวางเลย อึดใจเดียวสุก
ละ
ใช่ อ่ะขึ้นสีแล้วกลับถาดแล้ว
ฐานละ โอ้สีเป็นอย่างนี้เลย
ประมาณนี้แหละแป๊บเดียวสุกแล้วนี่
เอ
มันสุกเร็วสุกแล้ว
ไหนโอ้มันเป็นอย่างนี้เลย
เห็นไหมกระดาษมันจะหดนี่กระดาษมันจะหด
อ๋อกระดาษมันจะหดเข้าไป
สีอ่อนๆก็สุกแล้ว โอเคเราก็กรีดนี่
เราทำเหมือนแยมโลส้มเลยไหม
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆใจเย็นๆเราก็ลอกข้างๆออกเนาะลอกข้างๆออกอ้าวดูนะป๊าจะกลับถาดแล้วนะ แล้วก็ลอกออกมา
เราลอกออกมาอย่างนี้เลย
กระดาษนะแล้วก็วางลงไป แล้วก็ตัดนี่กระดาษอันเนี้ยไอ้ future board อันเนี้ยมัน6เซน
อ่ะ
มัน6เซนเดี๋ยวเราจะทำเค้กสูง3เซนโอเคนะแบ่งครึ่งตรงนี้ประมาณ3เซนแล้วเราก็ตัดนี่ เดี๋ยวจะรู้ว่ามันทำยังไงดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆโอเคครับมาแล้วเราก็เอาส้มใส่ไปเลย
โอ้ ใส่ไปอย่างนี้เลยเหมือนแยมโลเลย
โอเคนะทีนี้ดูนะว่าเขาทำยังไงดูนะ
เอาไปต่อ
ดูนะ
โอ้ป้ามันคือแยมโลเลยนะเนี่ย
เอาดูป๊านะ เดี๋ยวมันจะเป็นเค้กแนวตั้งนึกออกหรือยังเนี่ย
โอ้นึกออกแล้ว
แต่ไม่มีคนทำนะในประเทศไทยเนี่ยหาคนทำยากมีคนเคยทักมาทีหนึ่งว่าเคยทำไหมเค้กแบบนี้ป๊าบอกว่าเคยทำแต่ไม่รู้ว่าแกนึกว่าป๊าโม้ป่ะ
<laughs> นี่แล้ววันนี้ไงป้าทำมาให้ดูแล้ว
เดี๋ยวมีการแต่งหน้ามันอีก
เออ โอ้เป็นอย่างนี้เลย
ทีนี้เราก็ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องไปแช่เย็นให้มันทรงตัวก่อนแล้วเราค่อยมาทำต่อ
โอเค
อันนี้ดูนะเราก็เอานี่แปะลงไปพอดีเลยเห็นไหม
โห
มันพอดีกันเลยเห็นไหม
ใช่
เอานะ
อันนี้เค้กกี่ปอนด์เนี่ยถ้าเป็นเค้ก
เค้กเนี่ย3 ปอนด์
อ๋อ
แล้วเราก็กลับแถบ ปึ๊บ
ปาดไปเรื่อยๆ
อ้าวนี่ทีนี้หน้ามันแล้วเนาะแล้วก็ปิดหน้ามันแต่ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะมันยังนิ่มอยู่เลยนะ
อ๋อ อ่ะ
ต้องไปเก็บตู้เย็นประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงก็ได้20 นาทีก็ได้โอเคนะไปเก็บตู้เย็นนะ
โอเค
ไปเป็นเค้กเลยเห็นไหมไปเก็บตู้เย็นนะเดี๋ยวเราทำต่อทีนี้เรามาทำของตกแต่งนะนี่ใครมีเศษเค้กแบบนี้มาทำอย่างนี้ได้นะเศษเค้กนะทำอย่างนี้มาพันกระชอนเดี๋ยวไปทำที่โปะข้างเค้กได้โปะข้างๆเค้กอ่ะเดี๋ยวเราเอาเนี่ยไปโปะหรือใครจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะแล้วแต่นะป้าทำให้ดูรู้ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถไปโปะข้างเค้กได้เดี๋ยวเราไปโปะข้างขนม
ใช่ โอ้เนี่ยเป็นเศษอย่างนี้เลย
เนี่ยเดี๋ยวไปโปะข้างเค้กได้สวยด้วยป้าชอบ
โอ้
สมัยป้าอยู่โรงแรมป้าทำบ่อยๆอันนี้นะทีนี้เราของตกแต่งเนาะมีลูกพีชหน่อยนึงต้องเตรียมของตกแต่งไว้ก่อนเดี๋ยวเวลาทำปุ๊บจะได้เสร็จตรงไหนหน้ามันตรงไหนหลัง
นี่ปลาหั่นครึ่ง
แล้วก็หั่น3ซี่มันลื่นนะเค้กเราจะได้12ชิ้นพอดี ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวป้าไปล้างมือก่อน เดี๋ยวเราจะเอาส้มเนี่ยไปใส่หน้าเค้กนะใส่วุ้นสักช้อนชาหนึ่งช้อนชา
อันนี้ก็คือส้มแบบเมื่อกี้นี่
ส้มเมื่อกี้ที่เหลือเนี่ยเราต้องการให้มันเคลือบหน้าเนาะแล้วเราอย่าลืมคลุกก่อนล่ะจะไปตั้งเตาเลยไม่ได้นะเดี๋ยววุ้นมันเป็นเม็ดอันนี้คลุกมันก่อนให้มันเข้ากันก่อนเดี๋ยวป้าไปเอาเค้กมาก่อนนะ
เอ๊
จะไปเอาเค้กขึ้นมาเดี๋ยวป้าไปต้มให้เดือดไม่งั้นวุ้นมันไม่ทำงานนะไปต้มให้เดือดก่อนนะเอาจุดเตาแล้วเอาอ่อนๆพอ
อันนี้เราต้มให้มันเดือดก็พอนะ
ต้มให้มันเดือดเวลามันร้อนมันจะเหลวเห็นไหม
พอมันเย็นมันจะแข็ง
เย็นแล้วมันก็แข็งป้าทำทีหม้อใหญ่ๆไม่ใช่ทำทีแค่นี้หรอกเป็น10 อันนะคืนนึงนะ
EP หน้าป้าจะทำอะไรป้ามี spoil ไหม
มีแล้วเรียบคิดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววาเลนไทน์มีของพิเศษด้วยนะจะโชว์ฝีมือซะหน่อย
ป้าจะทำกี่อย่างอ่ะวัน
โอ้วาเลนไทน์ก็เท่าที่คิดไว้ก็3 อย่างแล้วล่ะ3 อย่างแล้วมีเค้กใหญ่เค้กเล็กเค้กปานกลางมีหมดเลย
โอ้
เดือดยังดูซิ
เนี่ยเดือดแล้ว
ฮะ
เดือดแล้วเนี่ย
เดือดยังเดือดแล้วก็พอแล้วเนี่ยแค่นี้ละพอแล้วปิดเตา วิธีการทำเค้กนะถ้าเราจะเทของร้อนลงพยายามเทให้มันอยู่ตรงกลางนะ
เราต้องพยายามให้มันอยู่ตรงกลาง
เอาถ้าเกิดไปเทลงข้างมันก็ออกข้างเลย
เอ๊ะ
มันก็ออกข้างหมดเทลงตรงกลางก่อนค่อยๆปาดให้เหลือขอบไว้นิดนึงเหลือขอบไว้นิดนึง สวยแล้ว เอาบัตเตอร์ครีมทาข้างๆ มันหลายขั้นตอนอยู่นะเดี๋ยวเราก็เอาเศษเค้กโปะเอาพอแล้ว
อย่างนี้เลย
ดูนะ ดูป้านะปึ๊บ
ไหน โอ้ป้ายกขึ้นมาอย่างนี้เลย
แล้วก็ นี่โปะ หยิบขึ้นมาเยอะๆ
โหแล้วตอนป้าทำขายนี่ป้าทำอันนี้ทีละอันเลยเหรอะ
โอ้ยมันทุกอย่างมันทำทีละอันแต่วัตถุดิบมันเยอะไงมันไม่ได้น้อยอย่างนี้มันเลยถนัดมันจะจับง่ายเนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องจับหลายทีถูกไหมเนี่ยก็อย่างเงี้ยเป็นเค้กแล้วเอาจานมาลอง
อ๋อ อืม
สวยแล้วถอยไปเดี๋ยวปลาล้างมือก่อนมือปลาเลย โอเคนะนี่แล้วก็ลูกพีชใส่ไปตรงข้ามน่าจะตัดได้10 ชิ้นนะ
อ่ะ
อุ้ยหล่นก็ได้หยิบให้มันติด
โอ้เป็นอย่างนี้เลย
แล้วเราก็นี่นะครีมใส่ถุง
โอ้แบบนี้เสร็จยังเนี่ยแบบนี้เสร็จยัง
เดี๋ยวมีส้มอีกนิดนึง
โอ้ยังมีส้มอีก
สวยไหมล่ะ
สวยมากเลยอันนี้ป้าเอาอะไรมาเลย
ลูกเงินมันเป็นน้ำตาลนะกินได้นะใช่เวลาป้าทำขายป้าก็เต็มยศแบบนี้แหละเค้กเราถึงขายดีไง
เต็มที่เค้กแต่ละชิ้น
เต็มยศอ้าวแล้วเราก็เอาส้มใส่ไป สวยยัง
สวยเลย
โอเคเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อืม
ที่ตกลงมา อ้าวโอเคชิ้นเดียวพอ
อ่ะไหนป้าลองดึงออกมา
อ้าวดู ดึงออกมา
โหมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เห็นไหมเอาถ่ายไปโป๊ะลงปกไหมลงปกไหม ถ่ายลงปกไหม
อืมมันส้มสวยมากเลย
สวยไหม นี่แหละเวลาขายมันจะขายดีลองชิมดู
นี่มันส้มชัดๆเลยนะ
ป้าชอบกินมากเลยมันอร่อย
นี่มันส้มเลยนะ
แต่ป้าอิ่มแล้วป้าเพิ่งกินข้าวมา
เหรอโอ้
ลองชิมดูได้มันนิ่มไหม
นี่มันส้มแบบโอ้
รสจัดรสจัดเลยอ่ะ มันยังไม่แข็งเราต้องแช่เย็นไว้อีกหน่อยถ้าเราแช่เย็นไว้อีกหน่อยมันจะอยู่ตัวมากกว่านี้เรารีบนะรีบขายอร่อยไหมนะคุณชอบกินลูกพีชนี่ตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม ส้มแบบส้มจ๋าเลย
นะใครอยากรู้ก็มาเรียนนะป้าจะเปิดเป็นคอร์สแล้วเนี่ยสวยด้วยนะสวยด้วยทำขายได้ด้วยอ้าวเยี่ยมก่อนอย่าเพิ่งรีบกิน
อืม
<laughs> เยี่ยม